วิธีการชำระเงินที่ถูกต้องในระบบZort มาดูในส่วนของรายการขายนะครับ ตรงช่องทางการชำระเงินนะครับ จะแสดงกระเป๋าเงินที่เรามีอยู่ ให้เราเลือกกระเป๋าเงินให้ตรงกับที่ลูกค้าจ่ายมา เช่น ลูกค้าจ่ายเงินสด ให้เลือกรับเงินสดจากลูกค้า ลูกค้าจ่ายบัตรเครดิต ให้เลือกบัตรเครดิตของบริษัทนะครับ ลูกค้าจ่ายเงินโอน ให้เลือกเงินโอนของบริษัทนะครับ ส่วนใหญ่แล้วรายการขายจะมีแค่ 3 กระเป๋าเงินนี้เท่านั้นครับ ต่อไปครับรายจ่ายอื่น ตรงกระเป๋าเงินนะครับ ให้เลือกเป็นเงินสดย่อยหน้าร้านเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราจะเอาเงินสดจากลูกค้าไปใช้จ่ายไม่ได้นะครับ เราต้องเลือกเงินสดย่อยที่บริษัทเตรียมไว้ให้เท่านั้น ในรายการซื้อเช่นกันนะครับ เราเอาเงินที่ไหนจ่ายออกไป ให้เราเลือกกระเป๋าเงินนั้นให้ถูกต้องด้วยนะครับ